ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 ในช่อง Minecraft Infinity นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดีตอนที่ 12 ตอนที่ 12 ไข่ ไก่ออกมาจากไข่ เอ้ย ถูกแล้ว ไปรับชมกันเลยค่ะ ฉันนึกว่าที่นี่จะเป็นวิหารที่เน่าเฟะไปแล้วซะอีก แต่พอได้เห็นเธอก็เริ่มสับสนน่ะ ค่ะ คิดถูกแล้วค่ะ สับสนในทางที่ดีไหมนะเนี่ย ฉันได้ยินมาว่า เธอก็โตมาในสถานรับเลี้ยงเด็กที่นี่นี่ อ๋อ ค่ะ แสดงว่าที่นี่ยังไม่ถึงขั้นที่จะฟื้นฟูกลับมาไม่ได้สินะ เขาลางสังหรณ์ดีหรือว่าฉลาดหรือเป็นเคล็ดคนขี้รำคาญที่ชอบเดาส่งเด็กกันแน่นะ ท่านมหาปุโรหิตเป็นคนที่มีนิสัยเป็นเอกลักษณ์ดีนะคะ อย่าพูดอ้อมค้อมเลย บอกมาตรงๆก็ได้ว่า ฉันดูเหมือนพวกพิลึกนะ ถ้าเธอมีอะไรเกี่ยวกับวิหารที่อยากจะบอกฉันก็บอกมาได้เลยนะ หมายความว่าถ้าอยากจะฟ้องว่าทางวิหารทำอะไรไม่ดีก็ฟ้องได้เลยสินะ จะว่าไปแล้ว ถ้าวิหารของเราไม่ผ่านมาตรฐานขึ้นมาที่นี่จะเป็นยังไงล่ะคะ ก็คงหายไปนะสิ สถานรับเลี้ยงเด็กด้วยเหรอคะ แง่อยู่แล้ว แล้วพวกเด็กๆล่ะคะ ก็คงถูกส่งไปอยู่ที่วิหารอื่นนะสิ ถ้ามีเรื่องอะไรขึ้นมาไว้ฉันจะมาบอกนะคะ ฉันคงต้องพาพวกเขาออกไปอยู่ได้แล้วล่ะมั้ง ยังไงดีนะ รอยสักลูกธนู ธนูนักบวชซีซ่า ฉันลืมเรื่องนั้นไปได้ยังไง ขอบคุณค่ะ แสงสว่างแห่งการพิพากษา ซีซ่าถูกเรียกว่าแสงสว่างแห่งการพิพากษา เขาเป็นศัตรูของเหล่าวายร้ายในนิยาย นักบวชที่โชกเลือดของเหล่าวายร้าย เขาเป็นมหาปุโรหิตที่โหดเหี้ยมจนถ้าไม่ได้ชื่อว่า นักบวชแล้วก็เขาคงเป็นสุดยอดวายร้ายไปแล้ว ลูกธนูสีแดงนั่นเป็นอาวุธที่พระเจ้าส่งมอบให้เขา ด้วยพลังนั้นทำให้ซีซ่าสร้างคาธนูสีทองขึ้นมา เมื่อรอยสักบนแขนของเขาเปล่งแสงออกมาลูกธนูก็จะถูกยิงออกไปโดยไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งแน่นอนว่าเขาใช้มันฆ่าเพื่อพวกเราวายร้าย โอ้ยฉันอ่านผิดอ่านถูกแหละฉันกลัวจังเลยอะ หมายความว่าผู้ชายคนนี้เป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของเด็กๆที่น่ารักของฉันตอนนี้อะฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงเนี่ย คุณพระช่วย ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เป็นอะไรไป วันนี้อากาศอบอุ่นดีจัง ครับถึงมหาปุโรหิตใช้ความปราณีที่ร้างมาแบบวายร้ายเลยนะ ฉันจะไปสู้อะไรกับเขาได้ วุ่นวายใช่ไหมคุณครูคุณครู เป็นอะไรไปเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ มาชาครับ มาชาเป็นอะไรอย่าบอกนะว่าเขาบาดเจ็บตรงไหนน่ะ ไข่เจ้าไก่เจ้าไก่นั่นนะ เจ้าไก่มันออกมาจากไข่แล้วครับ ว่าไงนะ รีบมาสิครับเร็วเข้า เข้าใจแล้ว คุณครู นี่ครับเจ้าไก่ ปกติลูกเจี๊ยบมันออกมาเป็นสีนี้เหรอ แถมมีเขาอยู่บนหัวด้วย ไม่ใช่ครับ แล้วปกติมันนกแปลกๆแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่มีทางหรอกครับ แต่ผมว่าเสียงมันก็ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าพอไข่มันส่งเสียงดังแกรกแล้วแต่ปุ๊บเจ้าไก่ก็โผล่ออกมาเลยครับ ดูสิครับสงสัยมันจะคิดว่าผมเป็นแม่ของมัน นี่เธอดูแลไข่ยังไงถึงออกมาเป็นนกที่น่ารักขนาดนี้ได้เนี่ยมาซ่า อ้าวสรุปมันไม่ใช่ไก่หรอกทุกคนมันคือนก <laughs> ก็เพราะผมคอยลูบแล้วก็กอดมันไว้แน่นทุกวันนี้ครับ ปกติลูกนกมันเป็นแบบนั้นหรอที่จริงมันต้องยังไงลืมตาไม่ได้นี่นาแต่ว่ามันคงจะไม่ใช่สัตว์อสูรหรอกนะ หรือพลังเวทที่ดับร้ายของมาชาจะเผลอไปปลุกสัตว์อสูรขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ว่าแต่เจ้าไก่นี่กินอะไรเป็นอาหารล่ะขอร้องล่ะอย่ากินเนื้อหรืออะไรแบบนั้นเลยนะ ในคืนนั้นเอง วายร้ายทั้งสามคนใช้ชีวิตอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กร่วมกับนักบวชนักล่าได้เป็นอย่างดี สวยแล้วไม่มีทางออกแล้วอ่ะ อีกทั้งวิหารก็ยังกำลังตกอยู่ในวิกฤตที่จะถูกสั่งปิดและสถานรับเลี้ยงเด็กจะหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทำไมมันเศร้าขนาดนี้ล่ะ วันที่อากาศดีแบบนี้แต่ฉันกลับหายใจไม่ทั่วท้องเลยแฮะ คุณพระช่วย ช่วยปลุกฉันให้ตื่นจากฝันร้ายนี่เร็วๆเถอะทีเดียวค่ะโอ้ยพูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย โอ้ยพอเครียดก่อนเอาก็หิวขึ้นมาเลยอะ ไปกินพายที่เหลือไว้เมื่อตอนกลางวันดีกว่า นักบวชชีสัน เป็นอากาศน่าสงสัยนั่นมันอะไรกัน ราวกับว่ากำลังบอกให้สะกดรอยตามเขายังไงอย่างนั้นเลยแหละ นี่มันพิลึกชะมัดทำไมเขาถึงได้ทำตัวน่าสงสัยขนาดนี้ ที่อาบน้ำของวิหารหรือเขาแค่มาอาบน้ำกลางดึกหรือเปล่านะ อะออกมาแล้ว อะไรกันเขาตัวแห้งสนิท เหมือนคุณเพิ่งอาบน้ำเลย แถมเขายังออกมาเร็วมากอีก จ้ะ เขาหอบอะไรเข้าไปด้วยนี่นาแล้วทำไมถึงออกมามือเปล่าวะ ยังไงมันก็สังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ วันต่อมาณวิหาร จิบจิบลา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  ฉันว่าพวกเขาอะไรบางอย่างแถมใช้เงินกับพวกเขาก็ไม่ได้ด้วยนั้นเราจะทำยังไงดีนะ ให้ผมเอาเอกสารไปทำรอยดีไหมครับ หน่วยสังเกตการณ์จับกันไปแล้ว ค่อยเอามันออกมา แล้วก็รีบจัดการผู้ผิดทิ้งไปซะ นี่ ยังไงซะ ถ้าไม่มีหลักฐานก็คงโดนแค่ลดเงินสนับสนุนเท่านั้นแหละ จัดการผู้ผิดกันเหรอ ถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมา ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่วิหารหรอก แต่ฉันนี่แหละที่จะได้ไปนอนคุกไอ้พวกนักบวชมหาวิหารเฮงซวยเอ้ย ตอนที่ 12 ก็จบลงไปแล้วนะคะ คุณครูมาชาตอนนี้กำลังกังวลและเครียดมาก หน้าตาดูเคร่งเครียดมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเด็กๆกำลังจะถูกฆ่า เอาละฝากตามตอนที่ 13 ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้ครูมาชาด้วยนะ ไอ้ครูฮันนาด้วยนะคะ โทษทีค่ะเรียกชื่อผิด